มา ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วนะ วิลล่า วิลล่า หวัดดีหน่อย หวัดดีหน่อยเร็ว หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าก่อน หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าเร็ว ก่อนนอนเร็ว หวัดดีจ้า ลืมหรือบ่ สอนไปเบิดมื้ออยู่ หวัดดีจ้า เฮ็ดจั่งซี้ หวัดดีจ้า โอ้ย มึนอีกตามเคยไป ฮะ ดูเม้นก่อน อ่านเม้นก่อน ฮะ ไปไส บ่ไปนะ บ่ไป มันค่ำแล้ว เตรียมตัวคือนอนเลย มาครับ มาคุยกันในรอบดึกกับวิลล่าเนาะ ก่อนนอน แต่ละ มีเม้นไหมเนาะ มีคนเบิ่งบ่เนาะ วิลล่า ฮะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าวิลล่าก่อนเด้อ เอา หึ อิหยัง อิหยัง เอ้า โอ้ย ยืน หวัดดีจ้า ฮะ ตบมือ ตบมือ ลืมเบิด ฟังเพลงอยู่บ่ ฟังเพลงบ่ ฟังเพลงบ่ เอา <laughs> สูงนะ สูงนะ มาละ เม้นมาแล้วเนี่ย ยังไง เจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้ายใหม่ครับ สวัสดีครับ ฮะ ก็นะ ยอง ให้เธอนอนหลับ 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 นอนเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยว เอา ฟังเพลงปะ ฟังเพลงปะ เต้นอยู่ปะ เต้นอยู่ปะ สวัสดี 16 คนดูนะฮะ ตอนนี้ ฮะ หยุด อู้ ถืกวิลล่าขูดเมื่อกี้นี่ แสบ อ่ะ เอาซะ ซะตามสบาย เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ถ่า วาง อย่า อ่ะ เปิด เปิด ปิด ปิดอยู่ละ ครับ เม้นมาได้นะฮะ หยุด หยุด อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเฮ็ดหยัง วิลล่า อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ เอาเล่นเข้าไป ตามสบาย อ่ะ เอาอันนี้มาอ่านเม้นต์ดีกว่าครับผม บ่รู้ว่าสัญญาณภาพเสียงจะชัดเจนอยู่บ่เนาะ ตะวันแดงไปหยังน้อภูเวียง บ่ได้ไปนะฮะ บ่ได้ไป ไม่ได้ไปไหนเลย ก็อยู่นี่แหละครับ อยู่นำบ้านนี่ล่ะ แต่มีแพลนจะไปภูเวียงซื่อๆ ครับ มีแพลนจะไปอยู่ เม้นต์ครับ สวัสดีครับ ตอน อิหยังนี่ล่ะ เป็นอะไรจ๊ะ โอ้ย เล็บยาวๆ เดี๋ยวต้องตัดเล็บให้ซะแล้วเด้อ ดูสิ มึงดูน่ะ พู้นน่ะ ขูดเจ็บๆ น่ะ ฮะ จ้า บอก เต้นอยู่บ่ เต้นอยู่บ่ เปิดเพลงให้เต้น อ่ะ เต้นดู เต้นดู เต้น พู้น เต้นทำไม <laughs> มาเต้นอะไรทางนี้ เดี๋ยว เปิดเพลงให้เต้นกัน จั่งบ่เหงา เอา หมอลำนะ เต้น อ้าว โอ้ เม้นยาวเลย เต้น เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์กัน <coughs> เอ้า เต้นในเส้นนี้ก็ได้ เอ้า เอาเต้น เต้น อันนี้ผมเม้นเองนะฮะ มาเที่ยวเขาค้อหน่อยครับผม ก็อยากไปอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งในการกำลังทรัพย์เนาะ พอดีเพิ่งมาจากพัทยาเนาะ สวัสดีจ้าน้องใหม่ น้องวิลล่า กำลังน่ารักเลย แม่นครับ ก็ได้หัวได้ยิ้มได้เล่น
ต้มตุ๋นอัจฉริยะ เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมาก
เดี๋ยว เจ้าของไปเปลี่ยนเนาะ อ่ะ มะนาวค่ะ โหเสียไม่เลยเหรอบ่ได้เป็นเสียฮะ วิลล่าครับสวัสดีครับน้องมะนาวเนาะ สวัสดีครับอ้ายใหม่สวัสดีครับเหมือนกัน โอ้อันเม่นนี่ กะเอาวิลล่ามันเต้นยังไงอีก เต้นดิ เต้นดิ กะบ่ได้ติดต่อฮะบ่ได้ติดต่อกับน้องเขา จากเพชรบูรณ์เนาะสวัสดีครับ เอาเนี่ยมันยังสวย เอาเต้น โอ้บ่ได้เอาไม้นี่ปกเสื้อมาเนาะ เต้น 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 อ่ะอ่านเม่นกัน รู้สึกว่าวิลล่าแบบ อยู่ด้านหลังอ่ะ เสียงสัญญาณภาพน่าจะดีนะครับเนาะสวัสดี38คนดูตรงนี้เลยนะครับ กะ น่าจะไลฟ์สดได้บ่โดนครับ ไว้ไมค์มาไกลก่อน กะไลฟ์สดได้บ่โดนครับเนื่องจากว่า สักพักนึงก็ต้องเอาวิลล่านอนแล้วล่ะเพราะว่ามันดึกแล้ว เนี่ยก็จะเป็นเวลาจะ 2 ทุ่มแล้วเนาะอีก4นาที วิลล่า รู้สึกว่าช่วงนี้วิลล่าจะชอบแบบว่ามักแบบเต้นแบบ กับเบิ่งวิวัฒนาการของวิลล่าไปเรื่อยนี่ครับสำหรับทุกคนที่รับชม ตรงนี้นำสำหรับช่องอ้ายใหม่ V2 นี่จะลงวิลล่าดุแหน่จักหน่อยเพราะว่า จะถ่ายวิลล่าโดยตรงเนาะกับเบิ่งวิวัฒนาการของวิลล่าไปนำกัน ในการเติบโตเนาะ เพราะว่าก็อ้ายใหม่อยู่นำวิลล่าทุกมื้อเนาะได้เห็นการเติบโตก็รู้สึกว่า ก็มีความสุขเนาะเพราะว่าเราเป็นพ่อคนนี่ ได้เฮ็ดออกมาแล้วก็ คันได้เบิ่งการเจริญเติบโตไปทีละขั้นตอนนี่จะมีความสุขมากครับ แล้วก็คนที่รับชมก็น่าจะเหมือนเหมือนกันเนาะสำหรับผู้ใดที่จะ <laughs> มีลูกเนาะ แต่ว่ามีแล้วอย่าป๋าอย่าถิ้มกันก็ถือว่าสิมีความสุขไปนำกันมากๆครับ อันนี้ขอโทษขออภัยนะฮะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเดี๋ยวเอาไปแปลให้ก่อนนะ เดี๋ยวแปลก่อน ต้องไปแปล Google ฮะ เพื่อที่จะได้อ่านเมนภาษาอังกฤษเมนนี่แหละ ไหนเนาะเดี๋ยวขอแปลภาษาแป๊บหนึ่งครับ เอาเวลามาหยัง แปลภาษาแป๊บ เวลาอย่าไปข้างหลังอย่าไปข้างหลัง มา โอ้เอาเริ่มกวนละเวลาก็เริ่มกวนละ วาง อ๋ออ่านได้แล้วอากาศที่บ้านคุณตอนนี้ เป็นจั่งใดบ้างบ่ ที่นอร์เวย์ อันนี้อยู่นอร์เวย์บ่ครับผม อากาศอยู่ไทยหนาวก็ถือว่าหนาวประมาณตอนนี้ก็22องศาเนาะก็ถือว่า หนาวนะครับถือว่าหนาวแล้ว แต่ละ ดูแลวิลล่าดีๆจะได้มี น้องจะได้มีความสุขแต่พยายามเติมเต็มทุกๆอย่างแหละครับผม ก็เต็มที่ได้ ก็บ้านๆเนาะเฮาก็บ่ได้มีหยังมากมายก็ได้เท่าที่ได้นี่ล่ะ ส่ำที่ทุกคนเห็นอยู่หล่มสักโอ้หล่มสักก็ เดี๋ยวสิไปอยู่ครับเป็นอิหยังที่อยากไปมากๆที่หล่มสักที่เขาค้อภูทับเบิกเนาะอยากไปจริงๆแต่ว่าก็อยากจะให้ดีก็รอวิลล่าแบบว่าได้สัก2ปีเนี่ย พอดีครับจะได้เอาวิลล่าไปด้วย ก็ พอดีโควิดอิหยังซาๆแหน่เนาะ2ปีนี่พอดีครับสำหรับน้องวิลล่าโอ้แล้วก็เอาวินโดว์ไปนำ ไป2คนฮะ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ไปเต้นหยังอยู่แจนั่น ฮะ มันก็น่าถ่ายลง อะไรกันนะ เอาเต้นเต้นเต้น เต้นเต้นอิหยังกับยามเท้าเต้น <laughs> โอ้ย เอา โอ้ย ฮอตเมนเลยล่ะ เอาอีกแล้วเมนนี่ เม่นปัน วิลล่าวิลล่าหยุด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  เต้นเหรอเต้น สวย ฮึบฮึบฮึบ ครับผม เอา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  ดีใจยังเด็กๆเนี่ยเอาดีใจ ดีใจ อ้าว เม่นบ่ปันบ่มีบ่เนี่ย มีแต่ปันเด้อเนาะ เอาออกยังไงวะเนี่ย มาพี้เร็ว หยุด อย่าเคาะ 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 มาไหม มาไหม เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง ใช่ล่ะ ผู้ชมตอนนี้ โอ้ย มีละ หยุด หยุด หยอก หยอก พอ เมื่อย หยุด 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 ใช่ล่ะ ลูกอีสานไปไหนอ้ายใหม่ บ่รู้ครับ บ่รู้ นะ ไปหาน้องขมิ้นบ่ เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดอยู่บ้านน้องเขาอยู่ครับ เดี๋ยวเอาวิลล่านอนก่อนนะ เอาวิลล่านอนก่อน เว้าถึงวินโดว์โสดซิงโทรหา ฮัลโหลครับ วินโดว์โสดซิง อันไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังเอาน้องอยู่ เดี๋ยวโทรกลับ เท่านี้ละ เดี๋ยวเอาน้องนอนก่อน น้องอยู่นี่ละ อ่ะ เดี๋ยวเปิดกล้องทีละ นี่ย่างเล่นนะ ไปพี่เด้อ พี่ละ คุยกับอ้ายเด้อ วินโดว์โทรหาน้องฮะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเด้อ คือมืดแท้
สวัสดีครับ
คือมืดแท้
เอาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ได้รับอุบัติเหตุแล้ว เมื่อไหร่ พ่ออยากฮู้บ่ล่ะ เย็บจักเข็ม
บ่อยากฮู้ดอก ซั่วๆ น่ะ มา
เมื่อไหร่เย็บจักเข็ม
เอ้ย อันนี้คุยกับอ้าย เอาคุยกัน เอ้า
วิลล่า
ใช่ล่ะ ยายซ่าไปไหนไม่รู้ครับ บ่ได้โทรถามเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดธุระส่วนตัวของเพิ่น
วิลล่า
อย่าไปสนใจ เรารู้ตัวเองดีครับผม ซอยจุบ่ มื้อนี้อยากจุมากๆ อยู่ จุกับน้องไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าก็อยาก วินโดว์กินจุอยู่บ่
กินจุ
อยากบ่
อยาก
ฮะ
อยากอยู่
อยากก็มาติล่ะ
มาไปบ่ได้
ฮะ
อีพ่อมาจุอยู่หน้าข้างหลังติล่ะ
ให้ขี่รถไปจุอยู่พุ้นบ่
แม่น พ่อขี่มาบ้านพุ้นแล้วพ่อก็เอาเกยมาเลย
เออ เดี๋ยวมื้อพ่อว่างๆ เดี๋ยวตั้งใจเดี๋ยวไปจุให้ แล้วพ่อใหญ่กินอยู่บ่ล่ะ พ่อจะได้ซื้อไปนะ นำ
น่าจะกินอยู่ล่ะ เพิ่นมักอยู่ แต่ว่าโดนๆ เด้อเพิ่นจั่งได้กิน เพราะเพิ่นบ่มีเงิน
พ่อซื้อลอตเตอรี่บ่ถืกนี่เห็นบ่นี่
ยาเย็บแผล 14 เข็มหมดเด้อ
อ่ะ นั่น เดี๋ยวเอาน้องนอนกันเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเอาวิลล่านอนก่อน อันนี้บ่รู้นะฮะ ต้องทักถามตัวน้องเขาเอง เพราะว่าอ้ายใหม่ก็อยู่กับลูกเนาะ บ่ได้รู้เรื่องส่วนตัวของเขาแล้ว อ่ะ วิลล่า ไป เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงส่ำนี้เนาะ เอาเมนนี่ออกก่อน โอ้ย คืออยากเห็นหน้าเพิ่นนี่แหละวะ <laughs> ลูก เม่นนี่เจ้าเคยมีลูกหรือเปล่าเนาะ เม่นนี่ ถ้าเจ้าได้หาเงินเอง ส่งลูกเอง แล้วเจ้าสิรู้ว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ